สวัสดีครับ พี่น้องแฟนคลับ FC สู่ผู้สู่คน มาพบกับผม บ่าวปืนดำ ทางช่องคนเสี่ยงดวง channel ครับผม สวัสดีครับ บ่าวปืนดำพาน้องน้ำค้างมาเกือไก่ครับ ไก่ของบ่าวปืนดำครับ น้องน้ำค้างให้อาหารไก่ ครับผม ไก่บ้านครับ ไก่บ้าน ไก่พันธุ์เนื้อ ไก่ผู้ใหญ่อยู่พุ้นครับ ตัวนั้นเป็นไก่ตีครับผม น้องน้ำค้างเกือข้าวไก่ ยังไก่ตัวใหญ่ยังอยู่หกตัวครับ
อันนี้เป็นบ้านไก่บ่
จ้า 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 บ้านไก่ ตัวนั้นเป็นพ่อลก เพิ่นว่าเป็นไก่ตีครับ ไก่ผู้ เลี้ยงแบบบ้านๆ ครับ เอาข้าวสารให้มันกิน แล้วก็ให้มันหากินตามไฮ่นาครับ ตามเขี่ยเฟืองเขี่ยหญ้ากินครับ น้องน้ำค้างอยากเกือไก่ อยากให้อาหารไก่ อยู่ตรงนั้นก็มีครับผม สามตัว อยู่ที่นี่สามตัว ไก่ผู้ งามขนาดครับ ไก่บ่าวปืนดำครับตัวนี้ เพิ่นว่าเป็นไก่ตีครับ เพิ่นเอามาเปลี่ยนกับไก่ผู้บ่าวปืนดำอีกตัวหนึ่ง ค้างอยากให้เกือไก่ครับเพิ่น เลี้ยงปล่อยใส่ไฮ่นาเลยครับ เอามาเคลียร์กินเองครับ โอ้ย งามขนาดเลย เพิ่นว่าไก่ตีครับ เพิ่นเอามาเปลี่ยน บ่าวปืนดำเลยเอาเป็นพ่อลูกเลย บรรยากาศยามเช้าครับผม นะครับ บ่าวปืนดำก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะครับเนาะ บ่าวปืนดำกับน้องน้ำค้างก็ขอลาไปก่อน เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะ ฝากกดไลค์ กดบ๊ายบาย ครับ ปืนดำขอลาไปก่อนครับ กับน้องน้ำค้างครับ สวัสดีครับ